ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງ SIT Channel ອີກຄືເກົ່າເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາຫຼິ້ນເຮືອນຂອງຢູທູບເບີຫັ້ນນະ ຢູທູບເບີຊື່ດັງເນາະທຸກຄົນ ນີ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງນີ້ ບ່ອນນີ້ທຸກຄົນອາດຈະຄຸ້ນເຄີຍເນາະ ແມ່ນເຮືອນຂອງຜູ້ໃດເອງ ມີແຕ່ທຸກຄົນມາລຸ້ນນຳກັນ ມີແຕ່ທຸກຄົນຖາມມາເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າຊິແມ່ນຜູ້ໃດເອງເນາະ ເຮົາຊິບໍ່ບອກເນາະວ່າແມ່ນຜູ້ໃດເນາະທຸກຄົນ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ຖ້າທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງຄລິບເຮົານີ້ ທຸກຄົນຊິຮູ້ວ່າບ່ອນນີ້ມັນເຮືອນຂອງໃຜ ມີແຕ່ວ່າຍ່າງເຂົ້າມາເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນ ວ່າຊິເປັນເຮືອນຂອງຜູ້ໃດ ທຸກຄົນຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງໄດ້ກໍ່ສ້າງໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ ມັນເຮັດໃໝ່ຫຼາຍຢ່າງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາດົນນະ ແບບວ່າຫ່າງຫາຍໄປດົນນະ ເຮົາກໍເລີຍຢາກລອງມາຫຼິ້ນ ເຮົາແບບວ່າຫ່າງຫາຍໄປດົນນະ ເຮົາກໍຢາກມາຢາມລາວຫັ້ນນະ ມາຫຼິ້ນນຳລາວ ດົນໆເທື່ອ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເຮົາກໍຄາຮຽນແດ່ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາມາຊຸດນີ້ກໍປ່ຽນແປງໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ ເບິ່ງຈາກສະພາບຄລິບເກົ່າເດີທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຊິຂຶ້ນໃຫ້ເນາະ ຫັ້ນແຫຼະ ຕາມທີ່ທຸກຄົນເຫັນເນາະວ່າມັນປ່ຽນແປງໄປສ່ຳໃດທຸກຄົນ ນີ້ເຮັດໃໝ່ເບິດນີ້ ເຮັດແລ້ວກໍບອກວ່າງາມແນ່ນອນນະນີ້ ຄັກແທ້ນີ້ທຸກຄົນ ໃຊ່ແຫຼະ ແນມຢູ່ໃສ ເດ້ ອັນນີ້ ທຸກຄົນ ນີ້ແນມເອງ
ອ້າ ວ ຕົວນີ້ <laughs> โอ้มาก็บ่บอกเว้ยสบายดีสบายดีพี่น้อง
โอ้ เฮ็ดใหม่เลยนี่ทุกคน
เออเฮ็ดใหม่แต่ว่านี่ก็มาพากันมาไปใส่นี่
มาแต่เฮือนบ่ได้อยู่สางน้ำมัน
ทางน้ำมันบ่โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ FC Sit Channel เด้อส่องน้องเนี้ยม Channel เด้อมื้อนี้เด้อเอามาก็บ่บอกจะมา นำหมู่สองคน
มากับหมู่สองคนนี่แหละทำพี่ซื้อเพิ่นเองเป็นมือกลองให้
เออ เออจะได้เนาะ หายหน้าหายตาเกิดว่าไปใส่
หายหน้าหายตาไปช่วงนี้ค่าเฮียนแน่ได้บ่ได้มาดินนะ
เจ้าไปโรงเรียนอยู่บ่ช่วงนี้
โดยช่วงนี้ไปแต่ยามแลง
มันเข้าปกติบ่เลย
ยังบ่ทันปกติเขาแต่ยามแลง
เออก็มายามเอื้อยว่าซั่นซะแค่นี้แต่ว่าพักเรียนเอิ้นมาเรื่อยๆอยู่เอิ้นมาเรื่อยๆจะเฮ็ดอีสะเอื้อยนี่นะนอนดึกนี่
ช่วงนี้นอนเลิกหลาย ช่วงนี้นอนเลิกหลายสิวขึ้น นอนเลิกทุกมื้อ
ซิวขึ้นซิวขึ้นไม่ได้พี่น้องนะก็บ่ได้ท่าไอ้ซังบางทีนี่พี่น้องโอ้ยขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อมายามเด้อพี่น้องเด้อ
พาทุกคนมาซุ่มเบิ่งเพื่อนของเอื้อยน้องแนมเนาะก็คือยูทูบเบอร์คนดังตอนนี้ผู้ติดตามมันสิเข้า
อัน เออ
20,000 นะอุ้ยบ่ธรรมดาได้เอื้อยแนมเฮาดิ
เออผู้ใด เออเริ่มเลยเด้ดังดังทาง <laughs> อ่ะ
เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยทุกคนโอ้ยเฮ็ดใหม่เบิด
เออเอ้ย ให้เพิ่นอันนั้นเด้เฮ็ดเพราะว่าเฮือนเฮาบ่มีเพดานเนี่ยมันจังไดมันร้อนซะว่าจังซั่นซะอีแม่ก็เลยว่าเฮ็ด
บ่นี่จะเป็นห้องนอนบ่
บ่ล่ะอันนี้มันคือสิเว้าแล้วก็ห้องขายน้ำให้ตะลำเจ้า
อ๋อแล้วแบบเราสิเปิดห้านขายน้ำ
ขายน้ำให้ตะลำแม่นเพิ่นสิย้ายมาแต่เฮือนอันหานหลักเจ็ดมันสิเบิดค่าเช่าแล้ว
อ๋อโดย
ก็เลยว่าเพิ่นก็สิมาอยู่คืนประมาณเดือน6เดือน7นี่แสลับกันมา
ทาทุกคนทาทุกคนเนาะ
ทาเบิ่งเกิดตะลำ
ทารุ่นน้ำกันเนาะเดี๋ยวตะลำถ้าเรามาขายนี่บางทีเราสิมาอุดหนุนนะทุกคน
เออหันเดี๋ยวเขามาเบิ่งข้างใน
พาหมู่พาครูมาอุดหนุนมากินกับมาเบิ่งทางในเฮ็ดได้จักมือเลยเอื้อย
มันบ่ ทันแหลกห่วยมันเป็นทิศแล้ว เพราะว่าสร้างผู้เดียวมันก็ได้แหลกสร้างผู้เดียว
ถือว่างามนะนี่ทุกคนอุ้ย
งามแล้วบ้านี่โอ้ย
ไม่เบิดนี่
เบิดได้
เขาก็บ่ได้มาอันนี้ โอ้ยได้ว่า3-4 ทิศเดือนหนึ่งบ่ถึงที่เนาะ
ประมาณแล้วเพราะว่าเอื้อยก็บ่ค่อยอยู่นี่ก็เฮาก็สวงไข้พี่น้องเอ้ยบ่สำบายนี่
ประมาณนั้นแหละเนาะ เพราะว่าเอื้อยน้ำก็บ่สบายปานใดนะ
บางเป็นอ่อนๆแอดๆคันหนาวหลายก็เป็นร้อนหลายก็เป็นน้องแนมหันพี่น้องเซ็แจ้งแสงดีอยู่บ่ล่ะ
ແມ່ນ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່
นี่แน่ก็เฮ็ดอันนั้นใหม่นี่เด้ใส่ผักเสียบใส่หยังใหม่นี่เด้นี่เด้เออ
เขาต่อไฟแล้วเบิดแล้วบ่
เออเออเออต่อแล้วล่ะตัวนี้ต่อแล้วเดี๋ยวเบิ่งเอื้อยสิเปิดไฟเด้อ นี่เด้
นี่ เรียบร้อยทุกคนงามคักนี่เบิ่งดิอุ้ยเฮ็ดใหม่แบบ
งามคักงามคักพี่น้อง
สีขาวอะนะแบบแพดานสีขาวแบบขาวเบิดทุกอย่างอะนะ
เออนี่เด้ไฟอันนี้มันเบ้องาม
โอ้สุดยอดอีทุกคนงามงามสุดยอด
ສ່ຳຫ້ອງປາຕີ້
สมองปาร์ตี้เนาะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่แหละแบบว่าด้น
เอออย่าลืมกดไลค์ให้น้องเด้อ
ด้นนะเขาบ่ได้มาดินน้ำไก่แนมหั้นนะแต่ว่า
แม่นเอื้อยหันบ่ว่างถ้าสิหันแชทหาน้องแนมหลายอยู่แต่ว่าเอื้อยหันบ่ว่างจักเทื่อเพราะว่าไปหันไปนี่เด้ออยู่ช่วงมื้อนึงนี่ก็ไปตาลายเผิงจะบ่เห็นสมองไปตาเนืองตาฟ้า
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่มื้อนั้นก็ไปคือกันไปไล่เพิ่งไปอันนั้นไปหาสะเลา
เห็นบ่ จะไปสิ ว่างไรว่างมื้อใด
วัง
สองสามมื้อ
2 ทิศก่อนพู้น
สองอาทิตย์ก่อนเออไอ้เผิงแล้วก็มาแล้วก็รอเลยไล่รถใหญ่แล้วก็รอเลยเผิงอะก้อยพี่น้องเอ้ยจะเป็นเมื่อยนะเพิ่นน่ะว่าหากจมอยู่ค่าน้ำมันแพงเขาไปรอเลย
มันไปกับไอ้คำแซงบ่
เออแม่น
ไปอะ อะไรเงี้ยวะคนงะเอ้ยยังวะ
บ่แม่นบ้านเขาอันนั้นบ่
เรางามบ่
บ้านบ่น้อยบ่บ่แม่นเขาไปดินแถวบ้านบ่น้อยอยู่หน้าร้านพุ่นบ่จะมาน้องแนวก็
เห็นเราไปสองคนเลย
แล้วไปหล่ออีซ่า
ไปกับไอ้แสงสองคนบ่เห็นตัวเราถ่ายลงสตอรี่หั่นเนาะ
โอ้เออเห็นบ่ตัวว่าทายตัวว่าเอาอันนั้นหั่นบ่ซอยบ่แก่หั่นเนาะตัวนั้นหั่นบ่เอาเงินให้บ่แก่หั่นบ่
บ่น่าเห็นนะลงเบิ่งมื้อนี้แหละเบิ่งชั่วโมงก่อนนี่แหละ
เออคันซั่นความไปพี่น้องตอนนี้ก็บ่ทันได้เข้าเฟซเข้าอีสังซ้ำนะพวมว่าสวงว่าซะกับสิถ่ายคลิปกับสิถ่ายได้อยู่แต่ว่าหน้าเฮามันบ่ซ้อบ่ใสบ่ม่วนในตัวก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็อยากอันให้เพิ่นมาออกคลิปนำกันส่วนอยู่แต่ว่าน้องหันค่าเฮียนค่าเฮียนก็บ่ค่อยได้มา
ค่าเฮียนทุกคนเลย
เว้ามา
ด้นๆเทื่อจะได้มาอะนะ
ช่วงนี้พากันเฮ็ดอีสังคลิปเกี่ยวกับอีสังบ่จ๊ะ
เกี่ยวกับแบบบางเทื่อก็ไปหาปูหาปลาหรือว่าไปนอนช่วงนี้บ่ได้หาปูหาปลาแต่ไปนอนเกาะนอนดอนแล้วก็เฮ็ดคลิปทั่วไป
เออเอื้อยก็ว่าโอ๊ยจะไปตะม่วนบ่ไปนอนอยู่ไสตัวล่าสุดตัวเอื้อยคอมเมนต์
ตัวล่าสุดน่ะแม่นอยู่บ้านน้องเอง
บ่
อยู่กลางเกาะแม่น้ำคลองเลย
แสดงว่าหานมันขึ้นแต่ติเดี๋ยวนี้ล่ะ
โดยหาขึ้นเลยหาแบบอยู่กลางเกาะใหญ่เลยงาม
อ้ายเป็นตาไปม่วน อืมๆพวกเจ้ากินพวกเจ้าอยากเฮ็ดจั่งใดเอาของกินไปจั่งใด
วิวอะไรเรื่องเลย ซื้อไก่มาสองโตวแล้วก็เอาฟังใส่ดินทราย ຝັງໃສ່ດິນຊາຍເຮົາເອືອບຍັງທຸກຢ່າງຮຽບຮ້ອຍເບິດເຮົາກໍ ມາຝັງໃສ່ດິນຊາຍເຮົາກໍຖົມເຮົາກໍດັງໄຟຢູ່ເທິງປະມານ1ຊົ່ວໂມງຫຼືວ່າ1ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງນີ້ເອົາຂຶ້ນມາອຸ້ຍເຫຼືອງຫອມງາມຄັກ
อืม มันเผาแบบเขาเอิ้นเผาหั้นบ่ล่ะ
ເຮົາ ຫໍ່ໃສ່ເຈ້ຍເຫຼືອງນະເຈ້ ຍເຫຼືອງທີ່ເຮົາໄປຊື້ມາ
อืม ว่าบ่น่าซะมันเป็นตาไปแท้แต่ก็ชวนเอื้อยไป
ໄປໂລດ ເອື້ອຍເອີຍຄັນຢາກໄປມື້ໃດ ນັດມາໂລດໄອລີກໍແຊັດມາຢູ່ວ່າມື້ ໜ້າພາອ້າຍໄປແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າ
เนาะ เอื้อย คักไหลไปหลายๆคนม่วนใด
ໂອ້ ບັນຍາກາດຄັກສຸດຍອດໂລດ
คักอยู่คันเอาผู้ใหญ่ก็เอาอีแม่ไปนำจังซี้นะอีแม่เลาก็สิเป็นแบบคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยังให้เราไปซั้นแหละหรือว่าเฮ็ดนำกันนี่แหละเอื้อยว่ามันก็สิม่วนกว่าว่า
ມ່ວນເຮົາຍັງຊິໄປອີກນະທຸກຄົນເອີຍຄອນເທັນບອກວ່າສຸดຍອດໂລດ
มันเป็นประมาณใดเราต้องขี่เรือไปแถวอันนั้น
ເຮົາຕ້ອງຂີ່ເຮືອຂ້າມໄປອີກເລີຍຢູ່ກາງ ເກາະກາງດອນແບບຟືນ
เออ เออ
ຟືນອີຫຍັງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໃນເກາະນັ້ນບໍ່ມີເລີຍເຮົາຈຳເປັນຕ້ອງໄປຫາຢູ່ເກາະອື່ນ
เออปานส่องอันอีสัง SPD สไป SPD อะเนาะว่านอนอยู่เกาะอยู่หยัง
ຄັນວ່າມີໂດຣນນີ້ບອກວ່າສຸດຍອດໂລດມີໂດຣນບິນນຳບັນຍາກາດນີ້ ຄັກໂລດ ເສຍດາຍແຕ່ເຮົາບໍ່ມີໂດຣນແຕ່ວ່າມີໂດ ຣນນີ້ອູ້ຍ ສຸດຍອດໂລດ
เออจะแม่นเนาะ เอื้อยก็อยากไล่อยู่ พี่น้องเอ้ยอยากไล่อยู่โลนยังอยากไล่อยู่คิดว่า
ແບ ບວ່າຄັນເຮົາມີໂດຣນນີ້ຄລິບຂອງເຮົາມັນຈະແບບເປັນຕາເບິ່ງຂຶ້ນ ນະ
มันสิมีเขาเอิ้นว่าวิวมุมสูงเขาเอิ้นว่าจั่งซั้นซะล่ะเออแม่นัดเด้อนัดเด้อเดี๋ยวเอื้อยสิเบิ่งมื้อเบิ่งวันเด้อ
ແບບມີຫຼາຍ ມຸມຂະໜາດທຸກຄົນ ເລີຍ
FC พี่น้องเอ้ยน้องแหนมสิพาก็สิไปนำ
ໄປໄດ້ ແຕ່ມື້ ວັນເສົາກັບອາທິດເທົ່ານັ້ນເນາະເພາະວ່າ
ไปนอนคืนหนึ่งก็ได้แม่นบ่
ຈັນຮອດ ສຸກແມ່ນ ໄດ້
บ่เป็นอิหยังที่พวกเจ้า
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ປົກກະຕິ ທຸກຢ່າງປູກ ຈຸດທູບຈຸດຫຍັງໄຕ່ຂອບເພິ່ນເຮົາ ມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວ ເດ້
จุดธูปจุดทานแม่นบ่เออ เออ บ่แม่นหยังเนาะเอื้อยย้านไปเพราะว่านอนฝันบ่ดีบ่ได้เดะเนาะ
ປົກກະຕິທຸກຢ່າງແຕ່ວ່າເສຍດາຍມື້ນັ້ນຝົນຕົກຄັບຕອນ3 ໂມງເຄິ່ງນີ້ຝົນຕົກມາ ແຮງໆເລີຍ
เออ พ วกเจ้านอนอยู่หั้นเด้อ
ນອນຢູ່ໃນເຕັນເລີຍແບບວ່າ
เออ
ມັນກະກັນໄດ້ລະດັບໜຶ່ງເຕັນຂອງ ເຮົາຫັ້ນແບບເຮັດໃຫ້ເຮົາບໍ່ປຽກນະມີແຕ່ວ່ານ້ຳຝົນກັບຟ້າເຂົ້າຢູ່
อืมๆๆ เข้าทางไหนเข้าทางหนองหอยเรา
ແມ່ນກະທາງນ້ອງຫອຍບອນເອື້ອຍໄປເອົາເຕັນນຳນ້ອງທຳ ອິດເລີຍຫັ້ນນະຄັ້ງ ທຳອິດທີ່ແບບຮູ້ຈັກກັນຫັ້ນນະ
เออๆๆๆเออ
ເອື້ອຍກໍເລີຍຂີ່ເຂົ້າໄປເອົາເຕັນນຳນ້ອງແລ້ວຂີ່ເຂົ້າໄປເລີຍຈົນໃນເຮືອນນ້ອງຢູ່ໃນ ສຸດພຸ້ນແຫຼະເຮັດກໍບໍ່ທັນໄດ້ເອົາເຮືອນນ້ອງ
เออ เออก็สิไปยามเรือนเจ้าคือกัน
ໄປ
เนาะ SIT Channel มายามเรือนน้องแหนมกับน้องแหนม Channel ก็ต้องไปยามเรือน SIT Channel อีกเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่คันว่าเอื้อยมันให้มันแล้วเบิดก่อนให้เขาเมืองสร้างเขาเฮ็ดอันนี้แล้วซ้ำ
ສ່ຳນີ້ແຫຼະທຸກ ຄົນການ ປ່ຽນແປງ
ประมาณอาทิตย์หน้าเออพี่น้องประมาณอีกทิศหนึ่งคันว่าแล้วนี่เพราะว่าแปลงอันนี้ยังบ่ได้แล้วแล้วยังสิไปแปลงรั้วตัวหลังคาเรือนเรามันรั่วเด้เขาสิไปเบิ่งไปจอดอิหยังให้สร้างผู้เดียวก็สิว่ามันช้าหั้นสร้างเขาเฮ็ดผู้เดียวแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดนี่ก็บ่ทันแล้ว แต่ว่าดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจว่าเออได้เฮ็ดขึ้นมาแหน่พอให้มันงามแบบว่าคือน้องแหนมได้ยินว่าท้ายเดือนเมษาหรือว่าเดือน4เนาะสิปะอิหยังก็เปิดร้านก็เลยว่าเฮ็ดไว้อีแม่ว่าให้เผื่อบ่มีบ่อนแขกคนญาติพี่น้องมาหลิ้นนำพี่น้องก็เลยว่าเฮ็ดเตรียมไว้เพราะว่าปกติพากันมาหั้นบ่มีบ่อนนั่งเนาะสิเนาะมีแต่นั่งอยู่โต๊ะตัวนั้นเราก็อยากนั่งอยู่ก็กินข้าวกินน้ำหั้นนะ
ໂອ້ຍ ບອກວ່າຄັນເຮົາເປີດຮ້ານຢູ່ນີ້ບອກວ່າສຸດຍອດໂລດໃນ ບັນຍາກາດອີກວິວນີ້ກໍເປັນພູນີ້ທຸກຄົນເຫັນບໍ່ພູ ສະເຫຼົາເນາະ ທຸກຄົນ
เออ เออเบิ่งย่างเข้ามา เบิ่งนี่พี่น้อง
นี่ย่างมาเบิ่งนี่แบบบรรยากาศนะบ่เนี่ยบ่ได้เฮ็ดประตู
เฮ็ดหนาสิเฮ็ดแวนเออตะลำ
เฮ็ดประตูแบบ โอ้เป็นแวน
เออ
แล้วมีฟองอยู่บ่ได้ว่าบ่มี
จักเออก็บ่ทันเข้าใจว่าเพิ่นมักแบบใดแต่ว่าตัวนี้
มีแต่ว่าถามมาเบิ่งนำกันตอนแล้วนะทุกคนเฮาสิมาอัปเดตอีกว่าสิเป็นจังไดนะ
น้ำลัง บ่ทันแล้วง่ายดอกพี่น้องงบน้อยเฮ็ดตามงบไปก่อนแวนนี่แม่นทำน้ำหลังหมู่เพราะมันเป็นหมื่นผู้ใดแวนนี่เพราะว่าสิเอาตัวธรรมดาบ่ได้สร้างมากวดแล้วก็ต้องเอาตัวหนาเพราะว่าเขาย้านล่มเขาย้านล่มแต่เขาบ่รับประกันเด้คือจังซี่นี่เอาธรรมดาได้อยู่ธรรมดาก็ยัง3,000กว่าบาทเลยนะธรรมดาล้านปลายพี่น้องมันก็เออหาค่อยๆเฮ็ดไปหั้นแหละตามความสามารถเฮา
ตัวนะเผื่อมันกัน ทุกคนถือว่าการเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเนาะเฮาสิให้เบิ่งคลิปเก่าเนี่ยที่เฮามาในสุดก่อนว่าสิเป็นจังไดการเปลี่ยนแปลงซึ่งว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบงามสุดยอด่ทุกคนเด้อ
เออ แม นพี่น้องเออ
ถ้าแล้วเฮาสิมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเราสิเฮ็ดหยังแหน่
อืม
ในบริเวณแถวนี้แหละ
แหน่แบบว่ามาเลยมาย่างเอื้อยหลายๆเนี่ยก็คือฮอดเจ้ายังมาบอกว่าเอาป้ามาในยามป้า
ยัง
ป้ากะพาย
อีกประมาณเดือน7เดือน8นี่ป้าขึ้นนี่คนไปหาอู้เป็นตะมวนนี่แหล้ว
เออ
เต็มหม้อนะเรียนทุกแถวเลยซ้ำสิเอาเป็นแต่ตาเป็น
เอื้อยว่าค่ะ แต่ว่าว่าก็สิแม่นว่าสิไปย่างว่าซีดบ่คือบอกกับอีแม่ว่าเห็นเจ้าอันเอาอีสังลงเอาตัวหาอิหยังลงเลยก็ให้เราเบิ่งไว้แสดงว่าเฮาไปนอนก็ได้บ่
ลายแบบลายว่า ได้บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาเพราะว่าไปนอนแล้วเพราะว่า
ผู้ใดพายเรือพายสา
เพื่อนี่เป็นของตากล้อง
เออ
ของตากล้องเพื่อนี่ทุกอย่างเป็นของตากล้องเบิด
เออ เออ เออใครแน่
มีแต่ว่าอุปกรณ์กางเต็นท์กางหยังนี่เป็นของน้องเบิด
ทลาก็ไปนำบ่เจ้าล่ะ
เพิ่นบ่ได้ไปนำตอน
เพิ่นบ่ไปนำ
บ่
นั้นไปกับอาวอาแล้วก็อ้าย
คาเวียก
เออเออเออไปนำกาคันสิว่าเลยคันอีแม่ไปมันก็บ่มีหยังยากเนาะแล้วก็สิพาเฮ็ดอันนั้นอันนี้แต่ว่าพวกเจ้าเฮ็ดไก่ซุ้มเป็นผู้ใดเป็นผู้ต้นคิดว่าเฮ็ด
อา อา
บ่
เป็นคนแบบผ้า
เพิ่น
เออคันซั่นก็พาเราไปนำคันซั่นก็พาเราไปนำ
เฮ็ด คือว่าคักนะแบบว่าแต่นี่เฮาฮู้สูเดียวเฮาสามารถเฮ็ดด้วยตนเองได้
เออเออเออหาไก่เคยเฮาไปซื้อนำหมู่นั้นก็ได้เนาะแม่นบ่ คันสิเว้าแล้วเออก็อยากปิ้งปลาแหน่แล้วก็ไก่แหน่หั้นแหน่แนวมันแซ่บตำบักหุ่งเอาบักหุ่งไป
คันดีสุดเฮาซื้อแต่อยู่ โอ้มื้อนั้นหั่น พากันไปดินนอนดอนบ่ได้เฮียนไปปีคนหาปูหาปลาเบิดคือ
บ่
แย่งไฟโคกเพียงเป็นแถวอยู่
เออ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 คักได้พี่น้องเอ้ย
ความเขาหาหลาย ดีแต่ว่าละบาวเข้ามาแล้วก็ได้ลัดซื้อปลาก็ละบาวมาปีกิน
นี่แสดงว่าคักแล้วน้องแนมคือแล้วแต่ว่ายังช่วงนี้ยังไปได้อยู่แม่นบ่ล่ะ
คัก ไปได้
เบิ่งเด้อเดือนนี้บ่ทันเดี๋ยวเดือนสองมันต้องเป็นเดือนสามพี่น้องมันต้องเป็นเดือนสามแต่ว่า
มสิปีใหม่นี่นับขึ้นได้บัดนี้
บ่
บ่
แม่นแต่ว่าเราต้องไปให้ทันนะ
ปีใหม่เราก็ย้านเนาะ
เออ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 
ว่า
เบิ่งเด้อเอื้อยคือก่อนเด้อเออคันซั่นก็ประมาณเอาให้สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนซะพี่น้องแล้วแนมก็สินัดน้องซิดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
วันที่ 8เดือน3
เออที่แบบเดือนสามก็คักคือกันได้เพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะเพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อีกทีนึงแล้วบ่
อีก7 วันแล้ว
นี่เราไปนี่ไปแบบมื้อวันเสาร์ก็ได้
อืมอืมอืม
ไปมื้อวันเสาร์ส่วนเราไปตอนเช้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือว่าบ่ไปตอนเช้าก็ได้ซ้ำเพลๆเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ประมาณ3-4โมงเราก็ลงไป
เออ เออ คันเอื้อยไปก็สิไปตอนเพลซะบางเทื่อก็ไปเช้าแล้วแต่คันไปเช้าเราก็ย่างรอนำหมู่นั้นแหละซะฮอดเพลฮอดแลงอืม
ซ้ำนั้นผู้ดี ผู้ดีก็ไอ้ดีว่าสิอยากให้ป้าพาไปแล้วก็นัดเราไปนำกันเลย
เออก็เว้าได้แม่ อันนี้จ้ะแต่ว่าให้เอื้อย confirm ก่อน
อันนี้ไอ้ดีเด้อไปเด้อคลิปถ้าจะเบิ่งคลิปนี้นี่
ยินบอกว่าน้อง
ไปนำกันเด้อ
อันนี้จักเด้เนาะน้องแนมก็ขอส่วนนำเนาะพี่น้องเนาะสิพาเพิ่นไปนำเพราะว่ามันสิไปได้หลายคนมันจึงม่วนใจปะ
เพราะว่าไอ้แซงกับไอ้แบงค์นี่ก็ ตะรุ่นน่ะเราไปนอนดอนนั่นแล้วเราบอกว่าขั้นสวกย่างฟ้าขึ้นนี่ส่วนอายเด้อแต่ว่าก็บ่ได้ส่วนเรานะ
เออ เออเออพวกเจ้ากินก็กินแซ่บกินนัวอยู่ที่โตเฮ็ด
อู้เข่ามันติ๊บหนึ่งกินหาคนเบิดติ๊บบักใหญ่
บางหอบางฮุงเฮาบ่ซื้อก็ได้ที่นำหมู่นั้นก็มีที่แบบคือจังของเอื้อหลายจังซี่คือพวกเอื้อยปิดเอา
ๆบ่อึด มาคุงอยู่แถวบ้านบ่อึด
เออแสดงว่าเอื้อยนี่เป็นไปแต่โตแม่นบ่หรือว่าจังใดเออเฮาก็ไปเบิ่งของยำอยู่หั่นเนาะเอออะไรซั่นนะ
ได้ ไปแต่โตก็ได้ เพราะว่าอยู่บ้านก็มีตลาดทางเขานี่
อื
ที่ตลาดตัวเอื่อยไปเอานะมันมีตลาดนั่นเลย
ม เออเออเออ
เวลาเขาอยากได้หยังเขาไปซื้อเอา
ถ้าใส่เอื้อยสิห่อบักโม่อีหลีได้ไปซื้อบักโม่เห็นบ่คลิปเอื้อยไปเก็บบักโม่ค่ะเอื้อยสิพาไปพาเอาบักโม่อยู่นี่แหละไปบักโม่
ก็เบิ่งอยู่คลิปไอ้แนมบางเทื่อก็บ่ได้คอมเมนต์ทุกคนเลยเบิ่งคือเก่าหั่นแหละบ่ได้คอมเมนต์ซื่อๆตะกี้คอมเมนต์ตลอดทุกคนเลย
เออแต่กี้เพิ่นมาคอมเมนต์ตลอดพี่น้องเอ้ย บ่ตีหรอกแล้วมันทำเฮียนแล้วก็บ่ได้ค่อยว่างดินกับเบิ่งเบิ่งอยู่เฮาก็เบิ่งคือกันในเบิ่งของน้องคือกันแต่ว่าเบิ่งของเพิ่นนี่มักเวลาเพิ่นไปอยู่ป่าอยู่หยังกับหมู่กับคู่
มีแต่ทุกคนอยากให้เราเฮ็ดคลิปหยังนี่คอมเมนต์มาได้เนาะเอาที่แนวเป็นไปได้เฮาสิเฮ็ดให้ทุกคนเนาะเต็ม่ที่เลยนะเฮาสิเฮ็ดให้ทุกคน
อืม แม น แม่น ก็อยากพาไปเที่ยวอยากพาเพิ่นนี่ไปเที่ยวกับเอื้อยแต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็คาเรียนเลยบ่ได้ไปพี่น้อง
แม่นช่วงนี้ค่าเรียนทุกคนเลยจึงว่าเฮานี่เฮ็ด YouTube นำเรียนนำเฮาสิตั้งใจเฮ็ดเนาะทุกคนภายใน3ปีอีก2ปีเฮาจบเรียนเนาะทุกคนว่าช่องของเฮาสิไปฮอดไสเนาะเฮาบ่เคยท้อจักดีเฮาสู้ต่อไป
อืม อืมอืม เบอร์หังเกิดได้ยินว่าบ่ทันผ่านกฎแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้หันผ่านพันคนติดตามนี่แม่นผ่านเด้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แต่ว่าสำหรับ YouTube อันท่านผู้ชมที่ว่าบ่ทันเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะน้องแนมสิเว้าซ่าๆมันผ่านพันชั่วโมงแล้วหั้นนะมันก็ต้องยังมีคนติดตามเอ้ยอิหยังก็
ชั่วโมง
พันคนติดตามแล้วก็ยัง4,000ชั่วโมงจึงสิผ่านกฎได้เด้พี่น้องได้
4,000 ชั่วโมง ก็คือ 240,000 นาทีนะทุกคน
ตอนนี้น้องก็ได้พันปลายชั่วโมง
แม่น
นั่งอีกตั้ง3,000ปลายเนาะก็ขอให้ทุกคนเนาะ FC น้องแนมเด้อน้องแนมสิแชร์คลิปนี้ไปเนาะน้องแนมสิแชร์คลิปนี้ลงชุมชนและก็ท่านผู้ชมใครอยากเห็นคลิปอัปเดตเฮือนน้องแนมเพราะว่าให้เปิดโอกาสให้ทอซิดพิเศษก่อนหมู่ว่ามารีวิวเฮือนตอนแปลงไว้ก่อนหมู่เนาะน้องแนมก็บ่ทันได้เอาลงหลายแต่ว่าอยากให้เขาเบิ่งช่องน้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมีแต่แนวม่วนๆ
ถ่าย FC ถ่าย FC ไอ้แนมเขามากดติดตามแล้วเขามาเบิ่งเขาขอขอบใจหลายๆเด้อ
ขอขอบใจหลายๆพี่น้อง FC เอื้อยหั้นเพิ่นก็เบิ่งแต่ว่าเห็นบ่คันคลิปตัวเอื้อยแซ่หั้นแม่นคนเบิ่งหลาย
โอ้ยสุดยอดเลยทุกคนเลย
หากคันสิเว้าแล้วสิว่าจะเกี่ยวว่า FC เฮาเบิ่งก็บ่แม่นเฮาก็เฮ็ดช่องเป็นตาเบิ่งเขาจึงเบิ่งแม่นแต่ว่าบางคนเขาก็กดผ่านๆอันนี้ว่าเฮามีดีน้องซิดนี่มีดีหลายอย่างนับเรื่องข้าวปอกข้าวปลานี่โอ้ยเพิ่นคักแต่ว่าไอ้ดอจะแม่นไผก่อช่องใดก่อ
แม่น บอกเลยว่าไอ้ท็อตจังเกิลเคทีฟกับโจโซไมเมสวานี่แม่นเลย
เบ้อ
จะว่ามีโอกาสนี่สิขึ้นไปดิน
เออ
เพราะว่า
ไอ้โจโซนี่เรามักไปอยู่ป่าเนาะตามเอื้อยสังเกต
แม่นอยู่ป่าเพราะว่าความรู้เล่าหลายเกี่ยวกับพวกงูพวกหยังนี่
อืมๆๆ
จะว่ามีโอกาสคันไหนไปดินไทยนี่เฮา ทุกคนสิได้เห็นเฮาถ่ายคลิปกับไอ้โจโซแน่นอนหรือว่าไอ้ทอดแจ็ค
เออเฮ็ดจังซั่นโลดพี่น้อง
ถ้าเบิ่งถ้าติดตาม
เออน้องแนมก็สิท่าเบิ่งเนาะท่าเบิ่งมื้อประสบเพิ่นประสบผลสำเร็จเพราะว่าอยากให้เพิ่นนี่ผ่านกฎเพราะว่าเอื้อยน้องเอื้อยอ้ายทุกคนหันผ่านกฎเบิดแล้วเขามีรายได้ YouTube เป็นของตัวเองแล้วเนาะ
มีเบิดทุกคนแหละยังแต่เฮาคนเดียวนั่นแหละ
แต่ ว่ายังแต่น้องซิดผู้เดียวหันบ่ทันมีจังว่าอยากให้ฝาก FC หันช่วยสนับสนุนน้องแหน่พี่น้องเป็นกำลังใจอัน เดี๋ยวนี้มันกฎออกใหม่ว่าบ่ทันผ่านกฎ YouTube ในการสร้างรายได้ก็ยังว่ามีโฆษณาเข้ามาอีกพี่น้องแล้วก็
เฮ็ดให้เฮายุ่งยากขึ้นไปอีก
รบกวนเบิ่งโฆษณาน้องน้อยหนึ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อคันว่าเราบ่เบิ่งเราก็สามารถกดผ่านได้พี่น้องเพื่อว่าบ่ให้แบบว่า มันขาดว่าขาดตอนเพราะว่าถึงอย่างใดก็ตามตามที่น้องแนมรู้มาในส่วนตัวน้องแนมหันแม่นว่าถึงสิเบิ่งบ่เบิ่งก็ยังบ่ได้รายได้อยู่ดีเพราะว่าบ่ทันผ่านกฎแม่นบ่เรื่องโฆษณาทุกคนข้ามได้เนาะพี่น้องเนาะคันมันหลายโฆษณาเข้า4-5อันนี้ซั้งก็ข้ามไปข้ามไปสามารถข้ามได้เด้อพี่น้องเพราะว่า
แม่นแหละทุกคน
SIT Channel นี่ช่องน้องเพิ่นหาบ่ทันผ่านกฎเทื่อพี่น้องก็ให้สนับสนุนอันยอดวิวเพิ่นหั้นล่ะว่าซั่นซะให้เพิ่น
แต่ว่าเสียดายสองเก่าอยู่ก็ว่าสองเก่าบ่มีปัญหาหยังนี่ป้านนี่สิบ่ผ่านแล้วบ่
จะส่งอันนั้นช่องใหม่จะแม่นโตเอื้อยเบิ่งเรื่อยๆบ่ก็ SIT Channel คือกันแต่ว่า
ซีซั่นหน้าของกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่
บัดเอื้อยโตแคป screenshot ใส่อันใส่อีสังเกาะเอื้อยแปะใส่หน้าอันนั้นให้แม่นช่องเก่าบ่ก็บ่เข้าใจ
แม่นสองเก่าตัวนั้นสองเก่าตัวเอื้อยแป้งให้มันสองเก่า
เออ <laughs> หน้าใหม่ของเจ้ากับการ์ตูนบ่
โดยเป็นการ์ตูนแบบ โลโก้ของซีซั่นหน้ามันจะเป็นสีทอง
เออ โลโก้ SIT Channel เป็นสีทองเนาะโอเคโอเคน้องแนมก็สิช่วยให้ดันๆกันและพี่น้องอ้ายน้องกันก็มีเท่านี้แหละมีไอ้เพิงนี่ก็เป็นตัวตั้งตัวตีดันสองเบิดซุคนเลยหลายพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆหลายเพิงอาก้อยพี่น้องบ่มีเพิ่นบ่มีไอ้ซีบ่มีไอ้ลีบ่มีเลาหั่นบ่มีไอ้แสงอีกก็เฮาก็บ่มีน้องแนมในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทำอีททำออกหั่นก็บ่ได้กล้าฮอดสิถ่ายวิดีโอเพิ่นก็จับโทรศัพท์มาถ่ายเองหลายคลิปทำอิฐ
สีทอง แม่นแหละ หลายคน คือกันบ่กล้าคือกันตะกี้ฮะ
แต่ว่าเอื้อยว่าให้แอบเว้าแอบว่าเนี่ยมันบ่ต้องท้อถอยเนาะเฮ็ด YouTube ค่ะ
ในนี่ฮันโอ้ยบ่เคยอายจักดี
อืม
เว้าซ้ำสิเว้าคือตะกี้นี่บ่กล้าออกกล้องออกกันยิ้มๆเกินๆจังซี่แหละ
เออ
มาเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะทุกคน
หันแหน่จังว่าโซจึงโซมเป็นเอื้อยจนเอื้อยอันนั้นเอื้อยแหนมน้องน้องแหนมเนาะพี่น้องเนาะหันแหน่จังว่าก็ฝากไว้ส่ำนั้นแหละพี่น้องก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนกันหั้นแหละเนาะพอได้แบบว่าเพิ่นก็ตั้งใจนี่ตั้งใจอีหลีนี่ขนาดเรียนอยู่ก็ยังหาเวลามาเฮ็ด YouTube ได้พี่น้องเพราะน้องชายคนนี้นี่เป็นคนดูอีหลีแล้วก็ตั้งใจมีความฝันอยากเฮ็ดอีหลีหั้นน่ะน้องแหนมก็เลยว่าอยากช่วยผลักดันเพิ่นให้เพิ่นไปสู่ฝันเฮาหั้นล่ะ
แบบ อยากลองเบิ่งแต่ละเทื่อหั้นเนาะก่อนสิมาเฮ็ด YouTube นี่ถ้าบิดเบิ่งเขาเฮ็ดหลายๆคนแล้วเราก็คิดว่า
เออ
เออเฮานี่สิเฮ็ดบ่ได้บ่ เฮาก็ลองอยากเฮ็ดเป็นของตนเองเบิ่งก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าเฮาก็พอเฮ็ดได้อยู่แต่ก็ค่อยๆศึกษาไปเทื่อน้อยถือว่าเฮาก็กะเฮาก็คือมีความสามารถหั้นนะความสามารถของเฮาก็คือว่าเฮาแสดงได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ถึงว่ามันสิบ่คักปานใดก็ได้ระดับหนึ่งแบบว่าเฮาถ่ายคลิปไว้แบบ
อืม อืม
ว่าง่ายๆซะเผื่อเฮาใหญ่ใหญ่แล้วเฮาให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งหั้นนะ
อืมแม่นหั้นแหละ
ความหมายถ่ายเก็บไว้น่ะเป็นที่ระลึกว่าจังซี่ซะ
เออว่าซั่นซะ
ถึงเฮาสิบ่มีรูปก็สร้างเฮายังมีคลิปเด้เฮาก็เบิ่งว่าตอนน้อยเฮานี่เฮ็ดหยังแหน่
อืมเฮาเฒ่าไปลูกหลานก็มันคือสิเอื้อยคิดว่าอนาคตมันคือสิมีหลายกว่า YouTube เว้าเรื่องแนวสร้างรายได้ได้
อนาคตของเฮามันบ่แน่นอนเนาะทุกคน
แม่นแต่ว่าจั่งใดก็อย่างเฮ็ดไปนี่บ่ว่าแต่ลูกแต่หลานความสำเร็จเราอะเนาะสามารถเล่าให้คนอื่นฟังได้อีกเขาก็เฮ็ดติดตัว
แม่น ความพยายามอยู่บ่อนใดความสำเร็จอยู่บ่อนนั้นนะทุกคน
น่าเออตบมือตบมือพี่น้องเออเอ้าบัดนี้พวกเจ้าสิกลับจักโมง
สิกลับแหละนี่มีแต่สิจบคลิปนี่แหละเนาะ
สิกลับแล้วบ่ เพิ่นเมือเลิกก็บ่ได้อีกแล้วค่ะพี่น้องเมือเลิกก็บ่ได้อีกแล้ว
บ่
เพิ่น
เป็นหยังเดี๋ยวนี้เมื่อได้สบายสบาย
บัดนี้รถเอารถผู้ใดมามื้อนี้
รถนี่เด้รถหัวหน้าเพิ่นนี่
เออน้องชายหั้นก็
ลูกน้องติบ่แม่นหัวหน้า
ยากทั้งอุปกรณ์เพิ่นหั้นยากทั้งอุปกรณ์แล้วก็ยานพาหนะก็หมายถึงจักรยานยนต์รถจักรเฮานี่เพิ่นก็ยังขาดเหลืออยู่จั่งว่าน้องแหนมก็อยากให้เพิ่นมีรายได้ไวๆให้เพิ่นจึงอยากให้เพิ่นแบบว่าถอนโฮงให้ซื้อแบบบ่ว่าก็มือสองหรือว่าอิหยังที่มันถูกๆที่ว่าเพิ่นไปเพิ่นมาได้อันนี้เวลามาหาน้องแหนมบางเทื่อน้องแหนมแชตไปเพิ่นก็ว่าโอ๊ยน้องบ่มีรถเด้อจั่งซั้นจั่งซี้
ถ้าว่าโควิดบ่มีนี่รถเท่าใดตะดนแต่เฮือนเฮายังเฮ็ดบ่ทันแล้วเฮือนเฮาเฮ็ด
อืม
หมด200ปลายล้านแต่ว่ายังบ่ทันแล้วจักเทื่อ
อืมอันนี้จะมาคอยเฮ็ดไป
กำลังแล้วแตะโบก
โอ้ยของเอื้อยนี่ก็เว้าคันสิเว้าหัวมันก็ปานนั้นพู้นแหละแต่ว่าเราค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดเจ้าก็รู้คันได้ซื้อเครื่องอีหลีนี่ช่วงนี้เครื่องก็แพงของวัสดุก่อสร้างนี่แพงเบิดซุอย่าง
แต่ว่าทุกคนบ่ได้เห็นคลิปรถซาเล้งเฮารถซาเล้งเฮาพี่
บ่
จักแตก
รถซาเล้งผู้ใดนะ
รถซาเล้งของน้องนี่
เออ
เป็นรถแบบประจำตำแหน่งด้วยนะ
เออๆๆๆ
เวลาเมื่อบานไปหันไปหนีขี่รถซาเล้งหลินแต่ว่า
เออ
เท่นะ
ผู้ดีไปก็สิไปรอเด้อสิไปหาขี่รถเลาะแถวนั้นเนาะเราก็ไปเลาะก็คิดว่าคันได้ไปก็อยากไปแต่เช้าก็ม่วนดีอยู่หั้นก็อยู่ฮอดเพลตอนแลงเราก็ไปอันนั้นเด้อโดดตอนแลงเราก็อาบน้ำแต่แลงไปอยู่เรือนแม่นบ่อาบน้ำไปประมาณ4-5
จัดไป
โมงเราก็ข้ามไปดอนโลดสำบายตื่นเช้ามาก็จะมาอาบอยู่พี้
ครับรถมีแต่ว่าเฮานัดกันชวนกันหลายๆเนาะหมู่คู่แบบอ้ายน้องทุกคนนั่นน่ะอ้ายเอื้อยน้องนั่นน่ะแบบเฮาก็ชวนกันไปดินไปนอนว่าผู้ใดสิไปแน่เนาะ
อืม อืม แม่ น แม่นแม่นๆ
เพื่อเฮาแบบคันเฮาสิไปต้องบอกกันก่อนล่วงหน้า
อืมต้องได้บอกกันก่อนมันบ่นัดบ่หลายเพราะว่าต่างคนก็ต่างคาเวียกคืออ้ายเพิงเจ้าช่วงนี้เอื้อยรู้สึกว่าโปรแกรมเลาไปมันหลายแต่ว่าก็สิลองชวนอ้ายเลาเบิ่งว่าคันว่าเอออ้ายเลาบ่ว่างบ่หยังเราก็ไปแต่เราหั้นนะ
แม่น แม่น
อยากบ่อยากหั้นม่วนอยู่แล้วแหละพี่น้องว่าแต่ไปหาดไปโฮงนี่ไป 3-4 คนก็ม่วน
ม่วนคักอู้เฮาไปหลายเทื่อแล้วทุกคนเนาะแต่ว่ามันบ่มีหยังเกิดขึ้นดอกมันแล้วแต่คนคิดเนาะบางคนก็สิคิดว่ามันมีหันมีนี่แต่สุดท้ายมันบ่มีหยังดอกมันแล้วแต่เฮาคิดเพราะแต่เฮาไปเฮาขอเพิ่นเนาะ
มันอยู่ที่ตัวเราเอง อืม
คันเฮาไปวันศีลสมมุติวันศีลรับนี่ก็สิมีในหั้นแต่มันก็บ่เป็นหยังดอก
ก็บ่ไปบ่เราก็บ่เลือกวันศีลเพราะว่าเขาบ่ให้วันศีลเขาบ่ให้ลงทางน้ำเดะบ่ให้ลงทางน้ำอะ
เฮาก็บ่ไปมื้อวันศีลมื้อวันอันนั้นแม่น
ມີແຕ່ວ່າຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະເນາະ ແຜນ ເຮົາເນາະ
ສຳ ລາພາ ຈາກເນາະທຸກຄົນ ມີແຕ່ວ່າຖາມມາ ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ຄລິບໄອ້ນັ້ນเราสิไปดินน้ำเฮาว่าสิมั่นสำไดคักสำไดถามมาเบิ่งนำกัน
ຈ້າ ເອີ ເອີ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เนาะกดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป
ໂອເຄ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลากันไปก่อนสบายดี
ສະບາຍດ
บ๊ายบาย
ີ ຝາກກົດ like ກົດ share ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລິບເພິ່ນອັບຕະຫຼອດໄດ໋ ຄລິບເພິ່ນຫັ້ນນະ ມີໄປປ່າຫາປູຫາປາອີສັງມີເບິດ ພີ່ນ້ອງ
หลายแนวร่วมกัน
ຫຼາຍແນວ ຖືວ່ານ້ອງຊາຍນີ້ເປັນຄົນເກັ່ງເຕີບເນາະ ກໍສ່ຳນ້ອງຊາຍຮັກນ້ອງແນມຜູ້ໜຶ່ງ ກໍຂໍຝາກເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນຢູ່ໃນອ້ອມອົກອ້ອມໃຈ ຊ່ວຍສະໜັບສະໜູນນ້ອງໃຫ້ໄປຜ່ານກົດໄວໆອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜ່ານ 1000 ຄົນຕິດຕາມແລ້ວກໍຍັງຊົ່ວໂມງ ຖ້າຜ່ານຊົ່ວໂມງແລ້ວມັນກໍຈຶ່ງຊິມີສິດສ້າງລາຍໄດ້ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊ່ວຍດັນໆນັ້ນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງ SIT Channel ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຳລັບມື້ນີ້ນ້ອງແນມກັບ SIT Channel ກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງ
บ๊ายบาย
ບາຍບາຍ.